บ่นั่น เห็นบ่เห็นบ่ ปาด โอ้ยเมียเด้ เมีย โอ้ย ไป เห็ดพี่น้อง เห็ดเพียง เกิดอีกแล้วครับ ปาด โอ้ ผมพอได้ซุปอยู่พี่น้องพอได้ซุปอยู่ พี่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  โอ้นี่ดอกนึง โอ้อุ้ย อุ้ย ดอกหุ่นหลายดอกอยู่แต่อันนี้จุ่มอันนี้เป็นไข่อยู่นี่นี่นี่ไข่มันน่ะ น้อง โอ้ย เจ็บเจ็บไปเลยครับที่ได้พอสุบบ่น้อ อัน เห็นแม่บอกว่า ตอนผมไประยองอ่ะ มันออกมือละสองสามโลมันว่า อ้าตัดเสียดายครับพี่น้องเอ้ยผมบ่อยู่ เดี๋ยวหาแนวใส่กัน โอ้ยพอดีเลยอยากซุปเห็ด ได้ซุปเห็ดพอดี นี่แหละครับพี่น้อง นี่พี่น้องถามเขามาว่าเนาะครับปลูกเองบ่ปลูกธรรมชาติอ่า เห็ดธรรมชาติบ่แม่นครับผมเห็ดธรรมชาติครับเพราะว่าผมเอาเฟี้ยงมาวางไว้ซื้อครับ เอาเฟี้ยงมาวางไว้ห่มแบบนี้ครับเดี๋ยวฝนตกถูกนะครับเดี๋ยว พอเวลาเขาจะเกิดเองนะครับพี่น้องแต่พอได้แกงได้ซุปอยู่ครับ แล้วเมืองทางนี้นี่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 ดอกนึงไงโอ้สวดหมูกูกอยู่ สวดหมูกูกอยู่พี่น้อง ปาด งามแต่ดอกนี้ไหม โอ้ คือเห็ดละโงกเนาะพี่น้อง นี่แหละครับถ้าเกิดเห็ดอ่าเห็ดเฟี้ยงเห็ดฟางธรรมชาติเนาะครับเขาจะดอกสีดำแบบนี้แหละพี่น้อง คือแบบ ปลอดสารพิษ แท้ๆเลยครับ มึงก่อนนะโอ้พี่เดพี่เดพี่เด มาเมืองพี่น้องพี่น้องเห็นบ่นั่น เห็นบ่เห็นบ่ ปาด สวดจู้กู้มีกี้อยู่ อืมมามามาเกี่ยวด้วยกันครับ โอ้ยเว้ยผู้ใดเปิดออกกับมีอีกอ่ะ ปาด อืมนี่นี่งานออกมาเลยพี่น้องนะงานออกเลยงานออกเลย อ่าโอ้โห โอ้โอ้ เพียผมสมนึงอ่ะ ปาด งามคักมึงเนี่ยล่ะอู้เป็นใครเป็นใครอยู่กับมีมึงเนี่ย โอ้มืออื่นให้เกิดคักได้นี่ ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน อีดอกนึงอ่ะโอ้พี่น่ะ มูน่ะ มันเป็นดอกเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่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 ซูมเข้าไปบ้าง นี่ เอาได้แกงเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวจะไปเก็บผักหวานมาแกงใส่ นี่เห็นบ่ อันนี้เป็นเห็ดเฟี้ยงธรรมชาตินะครับเอามาเอาเฟียงเอาเฟี้ยงนะครับผมเอาเฟี้ยงมา อ่าปกโคนทุเรียนนะครับพอดีเฟี้ยงเหลือนะครับก็เลยเอามากองไว้ นะครับเอามากองไว้ห่มนะพี่น้องเด้อ เห็ดเฟี้ยงนี่ต้องเป็นเห็ดเฟี้ยงเอ้ย เฟี้ยงเฟี้ยงนี่ต้องเป็นเฟี้ยงข้าวเหนียวนะครับ จับไป ถ้าเป็นเฟี้ยงข้าวเจ้าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมเคยเอาเฟี้ยงข้าวเหนียวมาแล้วมันเกิดครับ โอ้โชว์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  มีกองหนึ่ง โอ้ได้แกงอยู่ครับได้แกงอยู่ น่า นี่ตะดอกงามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวค้นหาอีกก่อน หมดไป หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้อง นี่แหละครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้กินเห็ดเฟี้ยงธรรมชาตินะครับให้เอาฟางมากองไว้ร่มๆแบบนี้นะครับ ต้องต้องเป็นร่มนะครับเอาไปกองตากแดดไว้เห็ดบ่ออกนะพี่น้องเพราะว่ามีกองหนึ่งอยู่ตากแดดอยู่กองหนึ่งครับเห็ดบ่ออกเลย นะครับ ลองเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะได้กินเห็ดเฟี้ยงธรรมชาติแบบธรรมชาติครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวแกง เสียวไปแกงพี่น้อง ได้แกงหนึ่งพอดี